ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ร้องไห้จนจะขาดใจ พระองค์ภา ผู้เป็นรอยยิ้มและความภูมิใจของพ่อ ขอพระองค์ทรงหายจากอาการประชวรในเร็ววัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน หลังจากทราบข่าว เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย และกำลังเข้ารับการรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ประชาชนชาวไทยที่ทราบข่าว ก็ได้มีความเป็นห่วง และได้ร่วมกันส่งพลังถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ผ่านทางโซเชียลเป็นจำนวนมาก รวมถึงเหล่าคนดังที่มีชื่อเสียง ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในแวดวงสังคม ทุกคนล้วนแล้ว แต่แสดงความเป็นห่วงอย่างสุดซึ้ง และขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรในเร็ววัน เนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงสนิทสนมรักใคร่กับทูลกระหม่อมพ่อมาก ไม่เพียงจะทรงเป็นพระราชธิดาที่รู้พระทัยทูลกระหม่อมพ่อที่สุด แต่ยังเป็นความภูมิใจของทูลกระหม่อมพ่อ เพราะทรงถอดแบบในเรื่องความองอาจเข้มแข็ง และพระจริยวัตรงดงามน่าชื่นชม เป็นที่รักใคร่อย่างยิ่งของประชาชนชาวไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา คือรอยยิ้มและความภูมิใจของพ่อ ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ทรงสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์และเฉลิมพระนาม พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ต่อมาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน โดยมีพระนามตามที่จารึกในพระสุบรรณบักว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระกตัญญูกตเวทิตา ฉลองพระเดชพระคุณมาแต่รัชกาลก่อน สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ และทรงรับเป็นพระธุระในการส่วนพระองค์ ได้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย แบ่งเบาพระราชภาระได้เป็นอันมาก เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย นอกจากนั้น ได้ทรงปฏิบัติ พระกรณียกิจในด้านสาธารณกุศล มาเป็นเวลานาน ผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ซึ่งทรงรับเป็นประธานกรรมการ ทรงรับปฏิบัติงานที่คณะทูตถาวรแห่งประเทศไทย ประจำองค์การสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก อีกทั้งทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านกฎหมาย ซึ่งทรงพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง ทรงรับราชการในตำแหน่งอัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงก่อตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง นับว่าได้ทรงปฏิบัติงานสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนเป็นอเนกประการ สมควรที่จะสถาปนาพระเกียรติให้สูงขึ้น ตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามที่จารึกในพระสุบรรณบากว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา กับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นโบราณมงคลนพรัตน์ราชวราภรณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา คือรอยยิ้มและความภูมิใจของพ่อ ความรักความผูกพันระหว่างทูลกระหม่อมพ่อ ถือเป็นอย่างที่สุด ดังที่ปารมี ได้บรรยายพระจริยวัตรอันน่าชื่นชมนี้ ไว้ในนิตยสารสกุลไทยว่า สมเด็จพระยุพราชในฐานะพระราชธิดา ของพระราชกุมารีน้อย ทรงเป็นพระราชธิดาที่รักใคร่พระราชบุตรีเป็นที่ยิ่ง แม้เมื่อทรงเหน็ดเหนื่อยจากพระราชภาระทั้งหลาย เมื่อทรงกลับมาถึงพระที่นั่งอัมพรสถาน ได้ทรงอุ้มชูพระราชธิดาน้อย ก็จะทรงมีพระพักตร์แช่มชื่นเบิกบาน ไม่ได้ทรงเหน็ดเหนื่อยเลย หากจะได้ทรงเข็นรถพระที่นั่งเล็กๆของพระราชธิดาไปตามสนามหญ้า ซึ่งความรักอย่างลึกซึ้ง ที่ทรงมีต่อพระราชกุมารีนี้ ได้เห็นประจักษ์กันทั่วไป เมื่อครั้งหนึ่ง ทรงพาพระราชธิดาออกงาน ที่มีผู้เฝ้าในโอกาสหนึ่ง ทรงจัดให้พระราชธิดาประทับข้างๆ เพื่อทอดพระเนตรผู้มาเฝ้า ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สีสันต่างๆน่าจะเป็นที่สนใจของทารกแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ พระราชธิดาทรงดิ้นรน จะไปหาพระราชบิดาอยู่ตลอดเวลา จนต้องทรงอุ้มมาวางไว้ในพระเพลา พระราชธิดาจึงทรงหยุด และประทับนิ่งเฉยอยู่ในพระเพลา ทรงแลดูผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทพระราชบิดา ด้วยสายพระเนตรอันแจ่มแจ๋ว บางครั้งก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นจ้องดูพระราชบิดา อย่างบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ซึ่งเป็นภาพที่น่าชื่นใจยิ่ง และแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าพระราชธิดาทรงติดพระราชบิดาเพียงใด ดังนี้ ก็ประจักษ์กันแล้วว่า แม้จะทรงเคร่งขรึมเฉียบขาด แต่กับพระราชกุมารีน้อยแล้ว ก็ทรงละมุนละไมอ่อนโยน จนพระราชกุมารีรักเท่าเทียมพระราชมารดา แม้จะทรงมีพระราชกิจมาก จงไม่อาจพระราชทานเวลาแก่พระราชธิดาได้เต็มที่ เมื่อมีผู้กราบบังคมทูล ถามว่าฐานะพระราชบิดา ทรงมีวิธีเลี้ยงดูพระราชธิดาองค์แรกอย่างไร ทรงมีพระราชดำรัสตอบว่า ก็รู้สึกมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไร แต่ตอนหลังก็ดูจากที่ตัวเองเป็นลูกมาแล้ว ก็พ่อแม่ทำอย่างไร ก็พยายามเอาความรู้สึกอันนั้นมาใส่ ก็จากประสบการณ์และจากคำที่พ่อแม่สั่งสอนมา ว่าควรจะเลี้ยงลูกอย่างไร ก็ถ่ายทอดมาว่า พ่อแม่มีความรู้สึกยังไง จากประสบการณ์ที่ได้ในฐานะเป็นเด็ก ว่าเป็นเด็กมีความรู้สึกอย่างไร พี่เลี้ยงคนไหนปฏิบัติถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง หรือมีวิธีต่างๆอย่างไร แล้วดูจากลูกคนอื่น ในการเป็นพ่อ เราก็อยากให้ลูกเขาสนใจ ในสิ่งที่เขาปรารถนา อยากให้เขามีโอกาส หรือมีความพร้อมที่จะดำรงชีวิต ในวิถีทางที่เขาเลือกในทางที่ดี อยากให้เขามีความพร้อม และโตขึ้นมาด้วยความมั่นใจ สบายใจ ก็สรุปได้ว่า เขาพร้อมที่จะเลือกชีวิตของเขาในทางที่ถูกต้อง แล้วก็อยากให้เขามีความสุขตามที่เขาเลือก ทรงเป็นพระราชบิดาที่มีแนวพระราชดำริทันสมัย และเพียบพร้อมไปด้วยความหวังดี ส่วนมาก เข้มงวดเรื่องทางด้านสุขภาพ กินเป็นเวลา นอนเป็นเวลา ลูกต้องทานของที่เป็นประโยชน์ทางด้านร่างกายและสุขภาพ มีความสะอาดของร่างกาย สุขภาพอนามัย การออกกำลังกาย หรือการพัฒนาตามวัย ทางด้านจิตใจ ส่วนมากก็เรื่องกิริยามารยาทใดๆ ที่เด็กควรจะรู้ ก็พยายามติดตาม ทรงกำกับดูแลความเป็นอยู่ของพระราชธิดาอย่างเข้มงวด เพื่อให้เติบใหญ่ขึ้นโดยสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ คนเรานี้เติบโตขึ้นมาเร็วมาก วันเวลาก็ผ่านมาเร็วมาก ฉะนั้น เวลาที่อยู่ในวัยเรียน ก็ควรจะอุทิศเวลาให้แก่การศึกษา และการพัฒนาตนเองให้มากที่สุด การศึกษาทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมนอกห้องเรียน เช่นเล่นกีฬา ดนตรี ตลอดจนปูพื้นฐานในการสร้างทักษะ ด้านงานอดิเรก ความรู้รอบตัวทั้งหลาย เคยบอกลูก ว่าเวลาเที่ยวเตร่สนุกสนาน มันไม่หนีไปไหนหรอก แต่เวลาที่เราจะมีโอกาสฝึกตนมันมีน้อย ดังนั้น ก็ขอให้เตรียมตัวให้พร้อม ในขณะที่การงานต่างๆยังไม่มี ความรับผิดชอบก็ยังไม่มี ร่างกายก็ยังแข็งแรง สมองสดใส ถ้าเผื่อตักตวงศึกษาทั้งในด้านวิชาการ และในด้านความสามารถอื่นๆแล้ว เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ก็จะได้ผลจากที่เราลงทุนเอาไว้ ไม่ต้องมาคิดเสียดายว่าสายเกินไป ส่งให้ความสำคัญอย่างมากกับการเตรียมความพร้อม และวางรากฐานความคิดให้แก่พระราชธิดา จากลูกก็ใช้ชีวิตอย่างเด็กสามัญอยู่แล้ว ต่างกันที่ว่าเป็นลูกสมเด็จพระบรม เป็นลูกเจ้าฟ้า ไม่ใช่เป็นลูกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตก็ใกล้กันกับบุคคลธรรมดามากกว่า เขาก็ถูกสั่งสอนอบรมให้มีคุณภาพ มีกิริยามารยาทเป็นผู้ดี ให้เหมาะสมกับการเป็นลูกผู้ลากมากผู้ดี แต่ความอดทน การเรียนรู้ต่างๆ นี่เขาจะต้องเรียนรู้เหมือนเด็กสามัญทั่วๆไป เพราะจากประสบการณ์ด้วยตัวเอง การเตรียมเด็กนี้ ถ้าเผื่อเราให้เขารู้ การพึ่งตัวเองได้มากเท่าไหร่ การป้องกันตัวเองได้มากเท่าไหร่ การรู้จักเข้ากับเพื่อน คือมีน้ำใจ มีความอดทน รู้จักให้และรับ เขาก็จะมีพื้นฐานในการคบเพื่อน เข้าสังคมเป็น ทำอะไรเป็น และรู้ว่าอุปสรรคความลำบากต่างๆนั้น ไม่ใช่สิ่งแปลก มันเป็นของธรรมดา เพราะในชีวิตที่บุคคลจะต้องเผชิญต่อความลำบาก ความไม่สมหวัง การโดนกลั่นแกล้งกีดกันต่างๆ เป็นของธรรมดา ไม่ว่าจะเกิดเป็นใคร ชาติไหน ภาษาไหน ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเขารู้จักอดทน รู้จักแก้ปัญหาตั้งแต่เด็ก ชีวิตมันก็จะเบาขึ้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา คือรอยยิ้มและความภูมิใจของพ่อ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงถือเป็นความภาคภูมิใจของทูลกระหม่อมพ่ออย่างแท้จริง ไม่เพียงจะทรงเป็นพระราชวงศ์รุ่นใหม่ ที่เป็นแบบอย่างในทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องความกตัญญู ความเสียสละ และการทุ่มเทพระองค์ เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ยังทรงมีบทบาทสำคัญ ในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมไทย โดยเฉพาะผู้ต้องขังหญิงและเด็ก ให้สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และสามารถกลับมาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข ขณะเดียวกันทรงได้รับการยอมรับ จากวงการระบบงานยุติธรรมโลก ในฐานะเจ้าหญิงนักกฎหมาย ผู้ทรงมุ่งมั่นผลักดัน ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อประโยชน์สุขของสังคมและประเทศชาติ โดยทรงได้รับการทูลถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี ด้านการส่งเสริมหลักนิติธรรม และระบบงานยุติธรรมทางอาญา จากสำนักงานป้องกันยาเสพติด และปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ พร้อมเดินสายเป็นตัวแทนประเทศไทย ขึ้นกล่าวปาฐกถาบนเวทีใหญ่ๆระดับโลก การเลี้ยงลูกนั้น คงไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นอย่างไร ขอให้ดูผลงานก็แล้วกัน พระราชดำรัสดังกล่าว ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คงพอสะท้อนได้ดีถึงความภาคภูมิใจ ที่ทรงมีต่อพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ผู้ทรงเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย ทรงแบ่งเบาพระราชภาระได้เป็นอันมาก โดยตลอดเวลาที่ผ่านมา ทรงปฏิบัติงาน สร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนเป็นอเนกประการ สมกับที่ทรงได้รับการยกย่อง เป็นเจ้าหญิงแห่งปวงชนชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
นิมิตตัง สาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ